ใส่เลือด หม้อนั้นได้ลาบบ่ ไอ้หม้อชามหมูได้ลาบบ่ เปรี้ยวจัดเผ็ดกลางว้าว
ฮะ
แถมไปเลย
เท่าไหร่กว่า
เปรี้ยวจัดขอบคุณหลายๆครับ เอาดิด
เอาต้มเปรี้ยวนะพี่รสจัด
เปรี้ยวจัดเผ็ดกลาง
ไม่ใส่ขมค่ะ
ไม่ใส่เลือด
น้ำข้นนะครับ
ค่ะ
1 2 3 4นะครับ นี่นะ
เอาน้ำใสพี่
เปรี้ยวจัดเผ็ดกลาง อันนี้เป็นก้อยเหนียวนะครับก้อยมะนาวเนื้อล้วนๆนะครับผม เป็นก้อยมะนาวตัวนี้มันจะแช่อันตั้มกันหน่อยนะครับผมเนาะ ครับผมเอาไว้ข้างล่างไว้สลับกัน ครับเอาไว้ข้างล่าง เอาไว้สลับกันเนาะ ครับอันนี้มันก็จะเป็น
80 บาทได้เป๊ะ
ก้อยเหนียวมะนาว ฮะ
80 บาทลงข้างใน
รวมเครื่องในยังอยู่ ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 อีกคิวหนึ่งคิวหนึ่ง ขั้นเอามือขั้นเด้อ เอามือขั้นเลยครับ นี่เอามือสวมเข้าไปแล้วขั้นแล้วก็ให้น้องเลยนะครับมันแห้งข้อแล้วขอโทษนะครับ เพราะต้องแบบทำแบบนี้มันถึงจะเข้าเนาะ เพราะว่ามันไม่มีเลือดไม่มีเสียมากเท่าไหร่เนาะ ลวกยังไง เอาเนื้อซอยแบบ60 บาทเนื้ออย่างเดียวผมร่วมเครื่องใน รวมเครื่องใน60 บาทเนาะรสชาติไหนครับ เผ็ดกลาง เผ็ดกลางขมกลางเนาะ
เอา 60
60 บาทเผ็ดกลางขมกลางเนาะ เป็นเนื้อซอยเผ็ดกลางขมกลางครับ รับแซ่บรับทราบค่ะ
หอยไว้เพื่อนตัว รถเอา หอยไว้เลยหอยไว้เลย
ซอยเหรอเนาะ ตัดออกเราต้องหันมันมุนกันเลยเนาะ จะได้รวดเร็ว
10 6
บ่อยอ่ะ เอาหัวเลย
ใส่เลือดบ้าง
เอาน้ำใส่นะพี่
ใส่ทุกอย่าง เผ็ดกลางขมกลางนะครับเป็นก้อยซอยนะครับเผ็ดกลางขมกลาง ก้อยซอย ครับดีนะครับ1 2 3 3ใส่สี่มาได้เนี่ยมันจะเป็นของอำลำเนาะพี่น้องขอเรียกนะขอเรียกนะบักละ บักลาบักหำ หำต้นวะนี่หำต้น หำใหญ่นะบุญนี่ โอ้ยหยอกหยอกสวัสดีค่ะตอนนี้น้องรับหน่อยเร็ว รับหน่อยค่ะ เหมือนเดิมช้า เอ็นริ้วด้งแล้วก็ เปรี้ยวจัดเผ็ดจัดน้ำข้น100 รับทราบครับ ปิดปลาเนี่ยมันจะเหี่ย ชิมไหม ไม่ชิมนะครับจัดเลย แล้วก็ต่อไปเป็น80 บาทรวมเครื่องในนะขอประทานอภัย ครับผมพ่อค้ามันได้เผ็ด ใส่แล้วมันได้อันนี้แล้ว
ต้ม เปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ด ไม่ขม
เอาเปรี้ยวๆเผ็ด
น้ำข้นนะพี่
เป็นเปรี้ยวจัดเผ็ดจัดไปเลย ถ้าไม่พอเป็นเผ็ดนำเปรี้ยวนำนะครับมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ครับแล้วแต่ลูกค้านะครับผม แล้วเป็นลูกค้าประจำก็จะรู้ว่าเรากินรสชาติระดับไหนเนาะแต่ต้องจำรสชาติตัวเองด้วยนะครับ ที่ลูกค้าทานนะครับผมพ่อค้าก็จัดให้เลย
ก็เปิดเลย
อันนี้โอ้คุณเอา80 บาท โอกาสนำหอยนำหอยเป็นร้อย
90ครับ
80เนาะรสชาติอะไรครับ
เราก็เรียนละ 3 บาทก็ได้
ฮะ ผมจัดเผ็ดจัดผมจัด
ได้ยินไป110เลยกว่า
เผ็ดจัดผมจัดเนาะพอดีเอาเป็น80 บาทเนาะครับรสจัดเผ็ดจัดผมจัดเอาแบบพอดีพอดีนะครับผมเนาะโอ้ชิปยาวเลยนะครับผม